โอ้นี่ไง ยายทำอะไรอยู่ครับ
ผ่าบักบก
อ๋อผ่าผ่าบักบก อ๋อบักบก บักบกนี่คือลูกกระบกหรือเปล่าครับ
ใช่
อ๋อ คนกลางภาคกลางเขาเรียกว่าลูกกระบกนะ
เออจ้า
โอ้ยเดี๋ยวขอดูใกล้ๆนิดนึงนะนี่ อันนี้อ๋อนี่นี่คือลูกที่นี่อยู่ในตะกร้านี้
ลูก ยังไม่ได้ผ่าพวกเนี้ย
อ๋อ นี่ยังไม่ผ่านะ
จ้า
อ๋อ แล้วก็ยายไปเก็บมายังไงครับเนี่ย
ไปเก็บอยู่ที่นา
อ๋อ ต้นมันอยู่ต้นมันอยู่ตรงที่นานะ
จ้า
อ๋อ เก็บใต้ต้นใช่ไหมไม่ต้องสอยอะไรใช่ไหมครับ
จ้า ไม่ได้สอยมันร่วงเอง
อ๋อ นี่นี่เป็นเม็ดมันแล้วมันมันมีเนื้อไหมครับ มีเนื้อไหม
ก็นี่ดิเนื้อมันอ่ะ
หมายถึงว่าเนื้อเนื้อของนี่นี่นี่มันเนื้อ
ม
อันนี้เนื้อในเมล็ด
ี
แต่ว่ามีลูกเป็นผลไหม
มันมีเปลือกห่ออยู่
มีเปลือกห่ออยู่
จ้า
ครับ แล้วก็ แล้วก็มันก็แห้งเหรอครับ
เปลือกมันอ่อนหลอนออกแล้วมันก็แห้ง
อ๋อร่อนออกแล้วแห้งแล้วก็เหลือ เหลือเป็นเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้แล้วยายก็ใส่ตะกร้าแบบนี้ไปเก็บมาเนาะ
ใช่ล่ะ ใช่ จ้า
อ๋อ อันนี้เก็บมาแล้วก็ เก็บมาแล้วตากตากไว้เหรอครับ
ตากให้มันแห้งแล้วก็ผ่า
อ๋อ เมื่อกี้ผมเห็นลานอันนึงนะ เดี๋ยวสักครู่นึงครับ เนี่ยลาน อันนี้ก็เป็นลานตากนะ เออ อันนี้ก็ยายตากไว้อย่างนี้ อันนี้นะครับ นี่ อันนี้คือภาคกลางเรียกว่าลูกกระบกนะ
จ้า
อันนี้เรามาถ่ายทำให้ดู เพราะว่า เอ่อ หาดูได้ยากเหมือนกันนะครับ ลูกกระบกนี่ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีจังหวะเวลายังไงเราค่อยถ่ายทำเป็นต้นมาให้ดูอีกทีนึง อันนี้นะ อ๋อ ตากนี้ก็ ตากนี้เสร็จแล้วยายก็เอามานะ เอามาแล้วก็เคาะ เดี๋ยวอันนี้ครับ เนื้อก็เป็นเม็ดอย่างนี้
มาแล้วก็มาผ่า
ผ่าอย่างนี้
เขาไม่ได้เคาะ ทางโน้นเขาก็จะเรียกเคาะนั่นแหละ
ไม่ได้เคาะ ทางภาคกลางเรียกเคาะ ของเราเรียกผ่า
ใช่ มันมีหรือเปล่าล่ะ
อ๋อ ฮะ
มันมีเปล่า
ภาคกลาง ภาคกลางน่าอาจจะมีก็ได้ครับ แต่ไม่ค่อยได้เห็นนะนะ อืม
ที่บ้านหนูมันไม่มีหรอก
อืม เดี๋ยวบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงว่าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อยู่ที่ภาคอีสานนะครับ เลยพูดถึงภาคกลางนิดนึง อันนี้ก็นี่พอมาเสร็จปุ๊บก็ผ่าอย่างนี้ อ่า นี่ครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนิดนึง ดูนี่ใกล้ๆก็อ๋อ ก็มีลงไปที่สันตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็แบะออกนี่ สันตรงนี้ อ๋อ แล้วก็มีเนื้ออย่างนี้ แล้วก็เนื้อเสร็จแล้วก็โยนอยู่ในนี้ <laughs> ก็โยนมาต้องใช้กะละมังใบนี้เลยหรือเปล่า ถ้าเป็นกะละมังใบอื่นได้ไหมครับยาย
ได้หมดนั่นแหละ
ได้นะอ๋อ ไว้บางทีเขาไม่รู้ไง คนดูเขาก็ไม่รู้ว่าทำไมต้องใส่กะละมังแบบนี้ด้วยเลยหรือเปล่า แต่ว่าเราใช้เป็นกะละมังหม้ออย่างอื่นก็ได้นะ
จ้า
อ๋อนี่ก็ผ่าก็คงก็คือว่ายายก็จะดูนี่มีจะมีร่องนิดนึงนี่
ได้หมดนั่นแหละ อืม
อ่าเนี่ย ใช่ไหม <laughs> มีร่องนิดนึงแล้วเสร็จแล้วผ่าก็เป็นเม็ดอย่างเงี้ย
เอ้
เออ
ยยิ้มให้ดูหน่อยจ้า ยิ้มหน่อย
เออ นี่ให้ดูหน่อยอืม
ยิ้มหน่อยค่ะ
อ๋อ นี่เป็นแบบนี้
ไม่หรอ
อันนี้ อันนี้ทานได้ยังครับ กินได้ยัง
ลองกินดูดิ
กินได้อยู่
กิน กินได้เลยนะ เดี๋ยว
จ้า
เดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าเป็นยังไง
ไม่โอ้โหกินไปตั้ง
ทำไม
เขาต้องปอกเปลือกก่อนเฮีย
อ๋อ นี่เรากินทั้งเปลือกเลย แต่ก็กินได้นะ อืม อร่อยมันมัน
กินได้อยู่
เหมือนนี่นี่ เหมือนเม็ดทานตะวัน ผสมมะม่วงหิมพานต์
นี่เอาไป คั่วแล้วมันถึงอร่อยดี
แต่ถ้าไปคั่วเนี่ยก็คงคล้ายๆถั่วครับ ก็คือถั่วแล้วก็อร่อยดีนะ
อืม
อืม อืม
ถ้าให้น้องเอาไปคั่วให้กินลองดูชิมดู
อืม อ๋อครับอืม แล้วทีนี้ยายเก็บมาเยอะๆอย่างนี้ทำมาทำขายหรือว่าอะไรครับ
ทำขายจ้า
อ๋อ ถามได้ไหมครับว่าขายขายยังไง
ขายเป็นโลหกสิบบาท
อ๋อ เป็นโลหกสิบบาทคือแบบนี้นะเป็นแบบนี้เลยนะครับ
จ้า
ตอนนี้โลหกสิบบาท
จ้า
ซึ่งไม่แพงนะดู
จ้า
ถ้าดูว่ากว่าจะได้กระบอกมาเนี่ย
โอ้ย
แล้วลูกลูกหนึ่งนี่ไม่รู้กี่เท่าไหร่เนี่ย แล้วโลหนึ่งก็ คงจะหลักเป็นร้อยร้อยเม็ดนะครับ แล้วดูดูยาย
หลายกว่านั้น
ใช่ใช่แล้วมาขายโลหกสิบบาทนะนี่ เก็บมาเสร็จแล้วก็ แล้วแต่ว่าอันนี้เขาก็ไปคั่วไปคั่วนะ
ถ้าเขาไปคั่วขายที่กรุงเทพ
จริงๆอ่าไปคั่วขายที่กรุงเทพนะ
จ้า
จริง ๆ แบบนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนิดนึง
ต้องเปลือกแกะเปลือกก่อน
อืม อืม
เดี๋ยวลองแกะให้ดู โอ้ไม่ใช่
อืมแกนี่
อ้าวนี่นี่
อืม
แกออกไป
นี่นี่นี่
โอ้ <coughs> กินเข้าไปแล้วก็ติดคอเลย
นี่
<coughs> อ๋อครับครับ
เนี่ยเนี่ยแกะอย่างนี้
อ๋อ นี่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 
เนี่ย
ไอ้หนูเป็นใครเนี่ย หนูเป็นใครคะ อืม นี่อ่ะ
นี่อ่ะ
นี่นะ ก็กินนี่ไก่เป็นแบบนี้
เนี่ยเป็นไง อ่ะชิมดู
นี่นะอืม ที่กินเยอะไปหน่อยนึงครับ โทษโทษทีนะครับ ก็ติดคอเลย เนี่ย ก็เป็นขาวๆแบบนี้นะ เนี่ยทำเป็นขาวๆแบบนี้เนี่ย
อ่ะ
ก็คืออย่างนี้นะ แล้วก็ทานได้เลยนะครับ อืม ทานได้เลย
แต่ถ้าเอาไปคั่วมันจะหอมอร่อยกว่า
แต่ถ้าไปคั่วก็จะหอมกว่านี้ อือหือ
เออนี่หนูจะ
อือหือ
ทำช่วยขายใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ยาย ยายก็เอานี้ไปขายก็กิโลละ
หกสิบ
หกสิบบาทนะ อืม พูดถึงก็ ถือว่าถูกเลยนะ เพราะว่ากว่าจะได้มานะครับ ต้นกระบอกเนี่ยเป็นเป็นต้นไม้ใหญ่ไหมครับยาย
เป็น
ใหญ่ใหญ่ไหมใหญ่แค่ไหนครับ
ใหญ่มาก โอ้ย
ต้นต้นใหญ่ก็ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่หลายปี
อืมต้นใหญ่เลยนะ หลายเป็นสิบเมตรเหมือนกันนะ
จ้าจ้า
โอ้ยไม่ถึงมั้งสิบเมตรเดี๋ยวนะอาอาจจะห้าหกเมตร
ไม่ถึงหรอก
อืมอืม
เนี่ยเท่านี้แหละเท่าต้นนู้น
ได้ได้ได้ อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราดูให้ดูภาพรวมการทำปฏิบัติการของยายดีนะอันนี้นะยายก็ตอนนี้เราเป็นฤดูหนาวอะนะ
จ้า
ยายก็ปูเสื่อแล้วก็ผ่ากระบอกกลางแดดเลยนะครับ แล้วก็กระมังเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นใบนี้กระมังนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นใบนี้นะ เป็นแบบอื่นก็ได้ แล้วก็นี่อันนี้นะครับมีลาน ตากกระบอกอยู่ตรงนี้ ตากให้มันควรจะตากยายนี่คือตากให้แห้งอะนะมาผ่าก็จะผ่าง่าย
จ้า
กว่า แล้วก็ข้างๆลานที่ตากกระบอกเนี่ยก็จะมีไก่ชนอยู่ด้วยนี่ อันนี้เป็นไก่ชน แล้วที่เห็นเห็นเป็นเงาเงาทับ
ไม่อย่างไรเล็บมือ
ทับไก่ชนนี้ก็คือว่า
ตา
เราเองนะครับ เป็นตัวเราเอง อันนี้นะครับ อันนี้เราก็เดี๋ยวให้ดูสภาพชีวิตนี้ครับ
กินอย่างที่ป้า
อันนี้ก็เป็นบ้านชนบทใน ภาคอีสานของประเทศไทยนะครับนี่ครับ
ว่าบ่ปล่อยเลยแล้วก็ให้นอนโอ้นอนลุก
ก็อยู่กันเป็นชุมชนลักษณะแบบนี้
ไปเฮ็ดหน้าปล่อยถิ่มไว้
นะฮะ ส่วนใหญ่ที่อยู่กันนี้ก็เป็นเป็นญาติพี่น้องกันทั้งหมดเลย ครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่ไก่ชนนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้ไก่ชนแล้วก็
ยายยายสมบูรณ์
ไอ้กระบอกนะ ครับ
เออ
เล่น
ยายมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพิ่มไม่มีแล้วนะยายพูดหมดแล้วนะ
ไม่มีหรอกจ้า
ที่ว่าท่านผู้ชมควรจะรู้นะครับ
จ้า จ้า
อ่าได้ครับ ครับก็ ต้องขอขอบคุณคุณยายมากเลยนะครับ
<laughs>
อ่าครับงั้นก็แค่นี้ก่อนนะครับ
จ้า
สวัสดีครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะเราบอกหรือยังว่าที่นี่จังหวัดร้อยเอ็ด
บอกแล้ว
อ๋อบอกไปแล้วนะที่เป็นที่ภาคอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดนะ แล้วก็แถวนี้ก็อยู่กันแบบญาติพี่น้องเลย อ่าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ่าครับหลังจากที่เราได้กระบอกมาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ ก็คือว่าเราไปกระเทาะกระบอกมานะครับ ก็เหลือแต่เมล็ดลักษณะนี้ครับที่เราให้ดูเมื่อวานอันนี้จริงๆตรงนี้ก็ทานได้แล้วนะเพียงแต่ว่า เอ่ออาจจะอาจจะ กระเทาะส่วนที่เป็น เป็นสีน้ำตาลในเปลือกบางๆสีน้ำตาลออกไปก่อนก็ได้แล้วก็ทานได้เลย สีน้ำตาลนี่ทำให้ระคายคอนิดนึงนะแต่นี้ไม่เป็นไรครับอันนี้เรามาคั่วแล้ว นะครับ อ่า นี่ใส่ในกระทะนี่อันนี้คั่วก็ทิ้งไว้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
อืม
ไม่
คั่ว
ไม่ต้องคั่วตลอดนะ อันนี้ก็คั่วเรื่อยๆนะ ใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อไม่ต้องคั่วตลอดนะ คั่วนานไหมครับกว่าจะได้เนี่ย
ก็ให้มันเหลืองอ่ะให้มันเหลืองกินได้
อ๋อให้มันเหลือง
มันถึงจะหอม
ออกเหลืองๆนะอืม ก็คืออาจจะมีกลิ่นหอมๆหน่อยหนึ่ง อืม อ่าครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวสิท้ายจุงไว้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองคั่วดูบ้างนะครับ
แม่นึกว่าไม่มีใครกินแม่ขายนะเนี่ยจริงๆแม่ก็ทำนะ
อะไรครับ
เนี่ยแบบนี้แหละ
อ๋อ
แม่ขายหมดแล้ว
อื
ไม่มีใครกิน
ม อ๋อ งั้นก็ไปเก็บมาเหมือนกันนะ
จ้ะ
อืม
โอ้ยทุกปีแม่ได้เยอะปีนี้มันไม่ค่อยมี
อันนี้นะ ครับเนี่ย อันนี้เราอาจจะคั่วถี่ไปหน่อยจริงๆไม่ต้องบ่อยขนาดนี้นะครับ
ไฟมันไม่แรง
ไฟไม่แรงเนี่ยเราก็สักพักหนึ่งก็มาพลิกมาพลิกกันนะครับอ่ามาพลิกเรื่อยๆนะ อ่าตอนนี้เราจะได้ยินเสียงแปะแปะแล้วนะครับอันนี้ก็ เริ่มเริ่มพอจะใช้ได้แล้วตอนนี้อ่า อ๋อนี่ครับ
แตกออกมาเลย
สักพักหนึ่งนะ อ่ามันจะแตกออกหมดเลยใช่ไหมครับ
ไม่หมดอ่ะ
อ๋อแล้วก็เปลือกนี่ก็หลุดไหม
หลุด
อืม
โอ้ยแม่ผ่าทุกปีได้เยอะ
อ๋อ
เป็นสอบสองสอบ
อืม
แต่เอาไปกรุงเทพก็ไม่มีใครกินแม่ก็เลยขาย
อืม อันนี้ก็มันๆนะ
อืม คั่วไว้นานไม่อร่อยนะ
นานไหมอร่อยไหม
อืมมันเป็นไข่มันเป็น
อ๋ อ
คล้ายๆมันไข่เป็นไข่เป็นเคลือบ
คือถ้าเกิดคั่วเนี่ยก็ยิ่งทานเร็วยิ่งดีนะ
ใช่
ทานเร็วยิ่งดีเพราะว่ามันได้ไม่เป็นไข
อืม
อืมโอ้นี่ก็ได้กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วนะ อืม
ไฟมันแรงต้องคั่ว
อืม จริงๆปกตินี้คั่วเยอะกว่านี้ไหมครับ
อืม
อ๋อปกติเราจะคั่วเยอะกว่านี้ก็ได้นะนี่เราคั่วให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่า
อยากได้ไหมล่ะ
ฮะ
อยากได้ไหมเอาไปไหม
อ๋อไม่เป็นไรครับ
เอาไปไทยไหม
อ๋อ
เนี่ยเดี๋ยวแม่หาให้ถ้าจะเอาอ่ะ
อันนี้ก็ เขาก็มากับมาผ่าแล้วก็ท่อออกเนี่ยก็ขายโลละหกสิบบาทนะก็คนที่ซื้อไปก็เอามาคั่วแบบเนี้ยครับ
อืมคั่วแบบนี้เราไปขาย
อ่า คั่วอย่างนี้ไปเรื่อยๆคั่วอย่างนี้แล้วไปขายอีกเหรอ
อืม
แล้วไปขายเท่าไหร่ครับ
เขาก็ไปขายแล้วแต่เขาจะใส่ถุง
อ๋อ
ใส่ถุงไปขาย
อ๋อใส่ใส่ถุงแบ่งขายนะ
อืม
คือคนซื้อเนี่ยซื้อซื้อมาซื้อไปกิโลละหกสิบบาทแล้วก็ไปคั่วอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
คั่วอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไปแบ่งขายแล้วแต่ว่าบางทีอาจจะขายถุงละสิบบาทก็ได้มีหย่อมหนึ่งอะไรอย่างนี้
อืม สิบบาทไม่มีหรอกสงสัยยี่สิบบาท
อ๋อขายถุงยี่สิบบาทอืมก็ไปแบ่งขายถุงละยี่สิบบาท
อืมก็แบ่งขาย
โอ้ยี่สิบบาทก็อาจจะสักขีดสองขีดอะนะ
ไม่หรอกก็เล็กกว่านี้หน่อย
อืม เล็กเนาะ
บางทีก็แค่นี้แหละ
แค่นี้เท่าไหร่ครับถ้าเกิดสมมุติว่าคั่วแล้ว
นี่ยี่สิบมันน้อยไปไง
อ๋อก็คือว่าถ้าเกิด
ก็
คั่วขายยี่สิบบาทเนี่ย
มากกว่านี้หน่อย
จะมากกว่านี้นิดนึงก็คั่วขายยี่สิบบาทได้นะอืมอันนี้ที่เราคั่วอยู่นี่อาจจะประมาณสิบเจ็ดบาทห้าสิบได้
อืม
ก็อีกนิดนึงก็จะเป็นยี่สิบบาทแล้ว
อืม
อืมอันนี้ก็เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ อืม
ถ้ามันแตกอย่างนี้มันจะเหลืองเร็ว
อ๋อครับ อืม ก็คั่วแล้วคั่วแล้ว
ว่าขัวก็ได้แล้ว
อืมอืม
ใหม่
ก็กลับไปกลับมานะ อืม อันนี้สงสัยไฟแรงอยู่ใช่ไหมครับ เลยต้องคั่วถี่ๆหน่อย
อืม ถ้าไฟแรงต้องคั่ว
อืม อันนี้เนี่ยก็คือลูกกระบกนะ แล้วก็ เอ่อ ทางภาคอีสานเรียกว่าบักบกนะครับ จริงๆก็คือลูกกระบก วันหลังถ้ามีจังหวะยังไงเนี่ยเราจะไปถ่ายต้นมาให้ดูอีกทีนึง ตอนนี้เอาแค่เม็ดของมันก่อน อืม อ่าครับ อันนี้ก็ เริ่มจะดำดำดำหน่อยนะก็พอใช้ได้แล้วนะครับ
อืม อืมพอแล้วล่ะอืม
อ่า อันนี้เราก็จานมาลองนะ เอ่อก็เทใส่จานนะ อ่า นี่ครับ นี่เลยนะครับ บักบกนะ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวเราลองทาน เดี๋ยวเราลองชิมดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็ออกดำๆนิดนึง แล้วกินก็เนี่ยครับ บิดบิดอ๋อ พอบิดบิดปุ๊บเนี่ย เปลือกก็ออกได้ง่ายเลยนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่ อันนี้เลยครับ อือหือ อืม ก็หอมมากเลยครับ อืม อันนี้ยังร้อนๆอยู่เลยนะ อือหือ นี่ครับ ก็ อันนี้ก็สังเกตว่าจะเห็น นี่นะ นี่นะ เนี่ยจะมีมันออกมาเลยนะ พูดง่ายคือว่าบักบกเนี่ยมันมากเลยนะครับ อันนี้น่าจะมันกว่าพวก เอ่อ จำพวกเม็ดสม เม็ดกุจีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ครับ ลองทานดู อือหือ หอม หอม หวานมัน อืม ไม่หวานมาก มันมัน หอมหอมเหมือน ก็คล้ายๆเม็ดมะม่วงหิมพานต์ผสมกับ อืม เม็ดแตงโมนะครับ เม็ดทานตะวันจำพวกนี้ อืม แต่ดูเหมือนจะ
เอาเปลือกออกด้วย
อืม ต้องเอาเปลือกออกก่อน อืม
เอาเปลือกออกดิเนี่ย
อืม
ไปพาไปให้เขาเบื่อทิ้งเทละ
เนี่ยง่ายมาก
กะตาเจ้า
เนี่ย
อันนี้
สิเอาไป
ปอกง่าย
ครับเอาอันนี้วิธีแกะนะ
ใส่
เดี๋ยวแกะให้ดูนะ
ปอกง่ายมากเลย
ก็บอกง่ายมากนะ
พอพอคั่วแล้วจะปอกง่ายขึ้นเยอะ
อ๋อครับ อืม อ่า เดี๋ยวลองทานดูนะ อันนี้มืออาชีพเขามาปอกบอกให้เราทานละ
เนี่ย บี้แค่นี้ก็ออก
อืม มันก็จะหอม มันหอม มีกลิ่น มีกลิ่นถ่านด้วยนะครับ อืม
อืม อร่อยนะ
อร่อย อร่อย อ๋อครับ อันนี้ชาวบ้านแถวนี้เขาก็มาแกะให้ดูนะว่าเราแกะไม่เป็นอะนะ ครับ ก็อร่อยมากครับ ก็ อันนี้นะครับเราก็ เอาของฝากจากอีสานมานะครับ เป็นต้นกระบกหรือที่ชาวบ้านเรียกว่าบักบกนะครับ ตั้งแต่กระบวนการ ผ่าจนมาถึงตอนนี้เลยคั่วแล้วก็พร้อมทานได้เลยนะครับ ครับก็ แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ อันนี้เราก็แถมท้ายให้นิดนึงนะครับ ตัวนี้เนี่ยที่เราเห็นข้างหน้านี้คือเป็นต้นกระบกนะครับ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆเลย อันนี้พอดีเราผ่านทางมานะ ลำต้นก็เนี่ยอยู่ในที่นาเลยนะ เป็นไม้ใหญ่พอสมควรนะครับ อันนี้ ที่เราเห็นเป็นเมล็ดเนี่ยก็คือมาจากต้นนี้เลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนิดนึง พอดีแสงไม่ค่อยพอนะครับ เดี๋ยว ยังไงเราลองเดินเข้าไปดูใกล้ๆนิดนึงก็ดีครับ เดี๋ยวนะครับ ต้นนี้เนี่ย ต้นกระบก ทีนี้เวลาที่เขาทำนาเนี่ยน้ำก็ท่วมที่นาพวกนี้เลยนะครับ อันนี้เลย ต้นกระบกก็ยังอยู่ได้นะ ก็ลำต้นสวยงามมากนะครับ อันนี้เลยนะครับ นี่ ต้นกระบก นี่ครับ อาจจะดูไม่ค่อยชัดนิดนึงเพราะว่าย้อนแสงอยู่นะครับ แต่นี้ก็ให้เห็นพอประมาณนะ อันนี้นะครับ อันนี้ครับเป็นการแถมท้ายให้นะครับว่า ลูกกระบอกก็คือ มาจากต้นนี้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ